มาถึงช่วงนี้เคลียร์ให้จบค่ะ เราอยู่กับคุณทอมนะฮะที่หลายต่อหลายคนออกมาแชร์คลิปกันแล้วก็ชื่นชมบอกต้องฟังต้องฟังที่เขาพูดนะคะแล้ววันนี้มาถึงตรงนี้เลยนะคะบุ๋มเองก็อยากจะถามเหมือนกัน คือเราจะจัดการยังไงกับคนที่ยังไม่เชื่อ ยังออกอยู่จากบ้านแบบมีการอยู่บ้านแล้วก็บ่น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 ระบายความเครียดกันจนไปคลิปดราม่ากันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ออกจากบ้านไปยังไปปาร์ตี้แล้วบอกมาจับเลยดิยังท้าทายตำรวจตำรวจอยู่อยากจะบอกอะไรกับคนพวกนี้คะ
เราลงเรือลำเดียวกัน
อืม
นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ย จะคิดยังไงก็ได้เนี่ยมันคือเรือลำเดียวกัน
ค่ะ อืม
คนเดียวเนี่ยทำให้ประเทศชาติเนี่ยเจ๊งได้ไปอีก สามสี่ ปีเลยนะถ้าคุณเป็นคนที่ติดเชื้อแล้วคุณยังสน โรคนี้มันแปลกมันจะเพาะตัวเองเนี่ยภายใน สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน รัฐบาลเขาชัดเจนช่วยกรุณาอยู่บ้านกันได้ไหมหรืออย่างน้อยเนี่ยหากลุ่มเล็กๆใช่ไหมครับ ไม่มีใครนะช่วยประเทศชาติได้ได้เลยนอกจากพวกเราอย่างน้องทำรายการนี้ก็ดีเพื่อให้ข้อมูลกัน
อืม ค่ะ
คือเมื่อไหร่คนไทยเนี่ยจะเข้าใจกันสักทีว่าโรคนี้เป็นโรคที่เราไม่ทำให้มันเป็นอันตรายกับประเทศชาติเราก็ได้แต่มันอยู่กับคุณ
อืม ค่ะ
มันไม่ได้อยู่กับท่านประยุทธ์จันทร์โอชามันไม่ได้อยู่กับใครเลยมันอยู่กับอนุทินชาญวีรกูลมันอยู่กับคุณ
อืม
นะครับงั้น คำหนึ่งที่เราต้องล้างออกจากสมองเราให้ได้ไง คือเห็นแก่ตัว
ชอบ
นะ คือถ้าเราเห็นแก่ตัวนะ ตายหมู่นะ <laughs> จริงๆ
เดี๋ยวแต่แต่แต่หลายคนก็จะบอกแหมแค่คนคนเดียวจะทำให้ประเทศชาติล่มจมได้ยังไง
ได้ไงเพราะอย่าลืมนะครับโรคอันนี้นะครับก็มาจากคนคนเดียวที่วูหานนะ
อืม
แล้วมันก็เพาะไปคนที่สองคนที่สองก็ไปคนที่สี่
มันไม่ได้ประเทศชาติล่มจมแล้วนะตอนนี้ไปโลกแล้วนะ
ใช่ทุกอย่างมันคนบอกเขามีคำใช่ไหมเราอยู่อเมริกากันใช่ไหม
ค่ะ
think globally ใช่ไหมแต่
yes
act locally อะ
ใช่
นะทำในคุณสิ่งที่คุณทำได้
อืม
นะดูแลตัวเองเพราะการที่ดูแลตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วคือก็จะแล้วเมื่อไหร่เศรษฐกิจเราจะกลับมาสักที up to เรา โรคนี้หายเร็วเศรษฐกิจก็เด้งกลับเร็ว
ค่ะ อืม
มาอย่างตอนนี้ คนจีนเนี่ยเขาก็หาย
ค่ะ
เขาก็เริ่มพร้อมที่จะมาเที่ยวกันอีกทีหนึ่งแล้ว
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่พี่บอกเลยเป็นประเทศที่สวรรค์ที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว
อ่ะจริง
แต่เราก็ต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าประเทศเราปลอดภัย
อืม
พี่เนี่ยมี challenge ไงพี่อยากให้คนไทย challenge เลยว่า
ค่ะ
เราเป็นประเทศแรกเลยไหมที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมาได้อะเราควรจะมีโกเลย
อืม อืม
คนไทยทุกคนครับร่วมมือร่วมใจกัน
ค่ะ
นะภายใน เก้าสิบ วัน
เออ
เราจะพร้อมนักรับนักท่องเที่ยวกลับมาเลย
แต่หลายคนบอก กลัวค่ะความหลอนมันอยู่ในนี้ค่ะ <laughs> คือถึงขนาดที่ว่าพี่ก็เห็นใช่ไหมคะแรกๆที่มีข่าวอ่ะถึงขนาดที่ว่านักท่องเที่ยวบางคนรู้จะว่าจะใช่จากจีนจากส่วนไหนก็ตามเหอะแต่มาปุ๊บลุกจากโต๊ะพุบพับพุบพับตะโกนด่ากันบ้างอะไรกันบ้าง บางคนเขาหลอนนะคะพี่
มันมันมันก็ต้องมาจากรายการอย่างน้องอะหรือคนอย่างน้องอะใช่ไหม
อืม ค่ะ
ที่เราเผยแพร่ความรู้
อืม
ไม่มีอะไรแก้ความกลัวได้กับความรู้ education
อืม
เวลาเราเข้าห้องมืดเนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรพยายามไปหาจุดเปิดไฟ
อือฮึ
นะครับก็เหมือนกันตอนนี้คนอยู่ในโลกความมืดของโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ก็หาจุดเปิดไฟก็คือฟังข้อมูลดีๆนะครับพยายามรักษาตัวเองให้ดีๆ
อืม ค่ะ
เชื่อพี่สิเราเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องแข่งขันนะเราแข่งกับสิงคโปร์เราแข่งขันกับญี่ปุ่นเราแข่งขันทุกคน
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราบอกเลยว่าเราจะตัดสินใจ
อืม
ว่าอีกเก้าสิบวัน เราจะพูดได้เต็มปากเหมือนวูหานเขาพูดขึ้นมาแล้วอะ
ค่ะ
ประเทศเราคือ การติดเนี่ยมันเริ่มลดมันจะไม่มันจะไม่หยุดนะแต่มันจะหายลงไป นักท่องเที่ยวกลับมาเศรษฐกิจก็ดีกลับมา
อืม
คนก็จะบอกพี่ว่าโอ้ยคุณทอมคิดแต่ธุรกิจ
อืม
ยอมให้คนไทยตายแต่เอาเศรษฐกิจกลับมา
เออ
เศรษฐกิจไม่กลับมาเนี่ยตายอยู่ดีนะ
ก็ถึงบอกไง หลายคนเขียนบอกว่าถ้าเกิดโควิดเนี่ยมีโอกาสติดอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับถ้าเทียบกับจำนวนคนมากมายนะ แต่ถ้าเกิดอดตายเนี่ยตอนนี้ไปสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้ว
งั้นงั้นเราต้องตั้งเป็น national goal เลย
เออ ค่ะ
เป็นการตัดสินใจนะ ของประเทศชาติเลย ว่าเราทุกคนจะช่วยกัน อีกเก้าสิบวัน
อ่า
ประเทศเราจะไม่มีการติดใหม่แล้วทำได้ไหมทำได้หนึ่งล้างมือตลอด
อืม
สองเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรน้องอยู่บ้าน
อยู่บ้าน แล้วพี่จะบอกยังไง สมมุติถ้าพี่เป็นรัฐบาลหนูถามอย่างนี้เลยอ่ะพี่หนู <laughs> วันนี้หนูตั้งตำแหน่งให้พี่แล้ว <laughs> พี่ทอม พี่เป็นหน่วยฝ่ายจัดการคนไม่อยู่บ้าน ดื้ออ่ะ พี่จะจัดการเขายังไงอ่ะมีนโยบายยังไงบ้างคะเชิญท่านทอมค่ะ
หนึ่งนะพี่ก็พูดเลยพี่อยากทำเหมือนสิงคโปร์พี่เนี่ยได้โทรไปหาคุณสมชายที่ ไอ เอส นะ
อืม
พี่ได้โทรไปปรึกษากับคุณสุประชัยที่ ดี แท็ก ไม่ต้องดีที่ True นะ
อืมอืม
มือถือเนี่ยเป็นวิธีที่ track คนดีที่สุด
อืม
นะเขายินดีที่ร่วมเข้ามาช่วยสิงคโปร์เพื่อเป็นกฎดีมากที่สุดเลย
ค่ะ
เราจะส่งข้อมูลเข้าไป
อืม
คุณอยู่ไหนตอนนี้ ถ้าคุณไม่ถ่ายรูปแล้วคุณอยู่ที่บ้านนะเขาจับคุณเลยนะ
คนไทยจะรู้สึกค่ะ มันไม่ privacy
<laughs> เห็นใจ
ขนาดมันเป็นคำถาม Miss Universe เลยนะพี่ Security and privacy <laughs> พี่เลือกอะไรคะ
ยังยังบอกเป็นอยู่ป่ะเนี่ย
หนูยังได้อยู่ค่ะ หนูบอกบ่อย <laughs> คือจะพี่จะเลือกอะไร
เราต้องแลกเปลี่ยนไปเราต้องแลกเปลี่ยนครับ
ก็เนี่ย
ก็โดดลงเรือลำเดียวกันนะ
อืม
พี่เข้าใจเรื่องสิทธิ์อะไรมนุษยชนอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่เข้าใจหมดอะ แต่วันนี้เราต้องเข้าใจว่าเราอยู่ใน critical stage
ค่ะ
ออกมาแล้วค่อยมาทบทวนกันอีกที แต่อย่าลืมนะตายก่อนเนี่ยไม่ต้องทบทวนอะไรเลยนะ
จบนะ
จบนะงั้น ถ้าพี่เป็นหัวหน้าประเทศชาติเลยอันนี้ก็ต้องฝากนะมันต้องเอาความกำลังใจมาให้คน
อืม
ต้องมีโกให้ชัดเจน
ค่ะ
เก้าสิบวัน
อืม
ประเทศไทยจะไม่มีโรคใหม่ติดแล้วเพื่อเราจะเตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมา เปลี่ยนนิสัยกันล้างมือกันเยอะทำความสะอาดกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคืออะไร หลังจากโควิดแล้วเนี่ยโอกาสเยอะมากคนไทยลืมไปอย่างนะ ทุกวิกฤตมีอะไรน้อง
มีโอกาส
ถูกต้อง
แต่ เก้าสิบ วันพี่ขา ตอนนี้แค่ช่วงสงกรานต์เนี่ยพวกเราก็เครียดกันจะแย่อยู่แล้วนะคะ หลายคนถามบุ๋มค่ะ จนถึงสิ้นเดือนนี้ไม่มีงานเลย เนี่ยสงกรานต์ก็โดน cancel งานกันไปหมดนะคะ นั่นก็คือหมายถึงเมษา แต่พี่บอก เก้าสิบ วัน นี่อดตายของจริงเลยนะคะพี่
ผม ไม่อดตายเพราะอะไร ต้องคิดใหม่นิดเดียว mindset เปลี่ยนนะ
อืม
ถ้าไม่อดทนกันเก้าสิบวันนะ จะโดนไปเก้าปีเลยนะ มันจะไม่กลับมาเลยนะ
อูแม่เจ้า
มันจะไม่กลับมาเลยนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจไง ถ้าเรากัดฟันกันไม่ได้เก้าสิบวันนะ อย่างน้อยเลยนะมินิมัม
ซ้ำ ต่อเหลือสามสิบวันไม่ได้เหรอนี่หนูต่อกันเนี่ยต่อเป็นผักกันเลยอ่ะ
ไม่เก้าสิบวันของพี่ไม่เก้าสิบวันของพี่หมายความทุกอย่างล้างหมดแล้วนะแต่ยี่สิบเอ็ดวันคือคนจะอยู่บ้านนะพี่หมายความอยู่บ้านเก้าสิบวันนะ
อ่า ก็คือโอเคประมาณเดือนหน้าเดือนนึงเนี่ยนะฮะเราควรจะให้ความร่วมมือคือโอเค
ใช่ มันจะมันจะได้มีโจทย์ว่าภายในเก้าสิบวันเราจบเลยอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นคือใครเป็นผู้ป่วยค่อยๆเคลียร์กันไป
ใช่ใช่
นะฮะใครไม่ป่วยโอเคก็อาจจะมาแต่ต้องต้องแนะนำว่าทำยังไงอ่ะ
คือถ้าตามเลขเลยนะพี่จะขอคนไทยอย่างนี้เลย จากวันนี้ไปขอสิบสี่วันก่อน
ฟังเลยนะฟังเลยนะอ่ะอ่ะกล้องกล้องซูม
นะขอสิบสี่วันก่อนนะครับเพื่อให้ไอ้ curve เนี่ยมันลงมานิ่ง
อืม
เพื่ออะไรเพื่อเตียงโรงพยาบาลจะได้มีพร้อม เพื่ออุปกรณ์ในโรงพยาบาลจะมีพร้อมเพื่อจะต้อนรับคนที่เขาเป็นโรคจริง
โปรเจกต์ใหม่ตอนนี้หนูกำลังจะทำเนี่ยคือโรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
เพราะมันไม่พอแล้ว
นะไม่พองั้นเราต้องสิบสี่วันเนี่ยให้พอก่อนเพราะพอก่อนก็คืออะไร
ค่ะ
ก็มีโอกาสรักษาคนได้
ค่ะ
อีกยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
ใช่ไหมครับสิบสี่วันนี่คืออยู่ในบ้านเลยนะอีกยี่สิบวันก็เริ่มเปิด
ค่ะ
แต่เริ่มเปิดในสถานที่ที่มันสำคัญจริงอาทิตย์ก็อย่าเพิ่งกลับไปทำงาน
ค่ะ
ที่ออฟฟิศทำงานจากบ้านได้อะไรได้
ค่ะ
แล้วแค่นี้รัฐบาลเขาจะได้เตรียมตัวเพื่อภายในเก้าสิบวันเนี่ยเราเปิดประเทศใหม่ได้อย่างเต็มที่เลย
อืม ค่ะ
เลขแค่นี้เราทำกันได้ไหม
ค่ะ
เพราะถ้าไม่ทำนะ
จบ
จบแล้วเรื่องนี้มันจบจริงเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดโรคเราไปเปิดอเมริกาขึ้นมา คนไม่สบายกันเป็นหมื่นเนี่ยอันนี้ต้องให้แฟร์นะ บุ๋มก็รู้ดีโรงพยาบาลเรารับไหวไหม
ไม่ไหวตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็ไม่ไหว
งั้นผมอยากให้คนไทยเข้าใจไงคนเราไม่ได้ตายเพราะโควิดนะคนเราตายเพราะไม่มีที่ที่จะรักษา
อืม
โควิด งั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องทำวันนี้คือหาทุกวิถีทางไม่ให้ติดเพื่อจะไม่ต้องไปโรงพยาบาล
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้ มาพูดคุยกับพี่ทอมนะคะบอกได้เลยว่ารู้สึกดีขึ้นเยอะเอาพูดกันตามตรงดีขึ้นเยอะและมีกำลังใจขึ้นเยอะนะคะแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะเราทุกคนต้องให้ความร่วมมือกันไม่ฉะนั้นโรคนี้ เราต้องอยู่กับมัน และเราจะจนไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมมันจะไม่หายไปนะคะแต่เราจะอยู่กับมันอย่างไรนี่คือสิ่งที่สำคัญกว่าแต่เราต้องช่วยเหลือกันและกันมันถึงเวลาแล้วค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ทอมจุลพัฒน์เครือโสพลนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมากเลยครับ
เอาละค่ะดังนั้นในช่วงหน้าอย่าคุยที่สุดนะคะมีเรื่องราวดีๆที่ต้องฝากคุณผู้ชมเลยละค่ะแต่ห้ามพลาดนะคะสักครู่เดียวค่ะ